หยุดร้องแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นคนจริงหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ กินข้าวมายังเนี่ย
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังไม่ได้กินข้าวมานะทุกคน ยืนไม่ไหวแล้วนะ เขายืนไม่ไหว น้องมาช่วยแล้วทุกคน น้องมาช่วยแล้วนะ ครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมอยู่ในป่านะครับ วันนี้ผมมาเดินป่านะครับ แล้วเมื่อสักครู่นะครับ ได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องไห้นะ ไม่รู้ว่าเป็นผีเด็กผีอะไรไม่รู้นะครับ นะ หรือว่าเป็นคนนะครับ ต้องการให้ผมช่วยเหลือหรือเปล่า แต่ฟังจากเสียงร้องไห้ที่ได้ยินเมื่อกี้ เสียงเนี่ยน่าสงสารมากๆเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรนะครับ ก็ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปต่อนะ ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรนะครับ ผมจะถ่ายให้ทุกคนได้รับชมเลยนะครับ จะเป็นผีรูปร่างลักษณะยังไงไม่รู้ทุกคน ผมเจอมาทุกรูปแบบแล้วนะครับ ทุกคนได้ยินไหม เสียงคล้ายๆมีคนเรียกกันนะครับ เสียงเด็กร้องไห้ เดี๋ยวตามเสียงไปทุกคน เดี๋ยวส่องไฟตามเสียงไปครับ <coughs> เฮ้ย เด็กที่ไหนวะนะ ทุกคน เด็กน้อยสองคนเนี่ย ฮัลโหล มาทำอะไรที่นี่ครับ หนู ลูก มาทำอะไรที่นี่เอ่ย เขากวักมือเรียกให้ผมตามไปทุกคน มาทำอะไรที่นี่ลูก จะเรียกเขาว่าลูกนะเขาเป็นเด็ก เด็กนะ เนี่ย อายุน่าจะ5-6 ขวบเนี่ย เขานั่งร้องไห้นะ ฮัลโหลหยุดรอพี่ก่อน มาทำอะไรที่นี่ลูก หนู เอาลุงถามได้ยินไหม เขากวักมือเรียกนะครับทุกคนให้ผมเนี่ยตามไป ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวตามไปมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
มาหนูหน่อย
ฮะ ร้องไห้แบบน่าสงสารนะทุกคน มันเด็กหลงป่าหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
มาหาหนูหน่อย
ทำไมผมยาวจังอ่ะไม่เคยตัดผมเลยอ่ะเอามาที่นี่กับใครอ่ะ
ไม่รู้มาหาหนูหน่อย
ร้องไห้เป็นอะไร
มาหาหนูหน่อยมาช่วยหนูด้วย
มาช่วยหนูด้วย ไม่รู้ว่าเป็นคนนะครับทุกคนร้องไห้นะ นั่งกอดเข่านะครับร้องไห้ เหมือนเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าไม่รู้ น่าสงสารนะครับ
มาหาหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยพี่
มาหนูน้อยช่วยหนูหน่อยทุกคน
หนูเดินไม่ไหวแล้ว
บอกว่าเดินไม่ไหว
ขาหนูเจ็บแล้วมาหาหนูหน่อย หนูเดินต่อไม่ไหวแล้ว พี่ขาหนูเจ็บหาหนูหน่อย
เสียงร้องเนี่ยน่าสงสารมากเลยนะ ผมเนี่ยเจอเรื่องราวพวกนี้มาเยอะนะครับทุกคน ผมจะยังไม่ปักใจเชื่อนะครับว่า เป็นคนปกติทั่วไปนะ ทำให้ผมเนี่ยใจอ่อนอยากจะเข้าไปช่วยนะ
ขาหนูเจ็บ
<coughs> ผม จะลองดุ ใส่เขา เพื่อให้เขาเนี่ยแสดงตัวตนนะครับว่าคือใครกันแน่
พี่หนูกลัว
ฮะ
หนูกลัว
กลัว ถามว่ามาทำอะไรที่นี่
ไม่รู้มีคนมาทิ้งหนู
มีคนมาทิ้ง ใครมาทิ้งลูกเต้าแถวนี้วะ เป็นคนหรือเปล่า
คน
ฮะ อยู่ที่นี่กี่วันแล้ว
ไม่รู้มีคนมาทิ้งตั้งแต่เด็ก
มีคนมาทิ้งตั้งแต่เด็ก อายุเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้ ทุกคนมันเป็นคนจริงครับ เฮ้ย ไม่น่าจะใช่สิ่งลี้ลับอะไรนะครับที่แปลงกายมาหรือเปล่า อาจจะเป็นคนจริงนะ
ขาหนูเจ็บ
ขาหนูเจ็บขาไปโดนอะไร ฮะ
เตะโดนหิน
ไปเตะหิน
พี่ช่วยหนูด้วย
จะดุไม่รู้เป็นคนหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นคนนะ ชื่ออะไร
ไม่อยากเชื่อ
ชื่ออะไร ไม่ต้องร้อง ทุกคน หยุดร้องเลย ไม่รู้ว่าเป็นคนจริงหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ต้องดู ใส่ไว้ก่อนนะ
พี่ช่วยหนูด้วย
ผม ช่วยหนูด้วยครับพนมมือนะครับ ให้ช่วยอะไร
ขาหนู
ให้ช่วยอะไร ทุกคนรู้ว่าเป็นคนจริงเนี่ย ไม่น่าจะใช่สิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่า
ช่วยหนูด้วยพี่
น้องเดินไม่ไหวแล้วนะ ผมก็ไม่อยากจะช่วยเหมือนกันนะทุกคนตอนแรก ใจอ่อนนะจะเข้า
พี่ช่วยหนูด้วย
น้องเดินไม่ไหวนั่นนะ ไม่รู้แต่ผมก็ต้องดูบางทีก็ต้องดูใส่ก่อนนะ อาจจะเป็นสิ่งลี้ลับนะครับ ว่าเขาคิดดีกับผมหรือเปล่าว่าคิดไม่ดี เด็กตัวน้อยๆเนี่ยมาอยู่ในป่าแบบนี้ได้ไงครับ เป็นไปไม่ได้ยากมากๆเลย ทุกคนลองคิดไตร่ตรองดีๆนะครับ
พี่ช่วยหนูด้วย
บ้านอยู่ที่ไหน
ไม่รู้จักบ้านตัวเอง
ไม่รู้จักบ้านตัวเอง
พ่อผมแม่ผมทิ้งผมตั้งแต่เด็ก
พ่อกับแม่ทิ้งตั้งแต่เด็กเนี่ย โกหกผมได้ผมไม่เชื่อนะครับ มันเด็กเลี้ยงแกะหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เด็กเลี้ยงแกะหรือเปล่าทุกคน ไม่รู้ผมก็ต้องดูแต่ดูน้องเนี่ยเดินไม่ไหวแล้วนะทุกคนเนี่ย กินข้าวมายังเนี่ย
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังไม่ได้กินข้าวมานะทุกคน แล้วอีกคนหนึ่งเป็นใครเป็นพี่หรือเป็นน้องหรือไปไหนแล้วอ่ะ
เขาเป็นน้องผม
เขาเป็นน้อง
พวกเราสองคนพ่อกับแม่ผมไม่รักผม
แม่ไม่รัก แม่เลยเอามาทิ้ง
ครับ
โกหกหรือเปล่า
ไม่ได้โกหกครับ
ดูก่อนทุกคนเดี๋ยวดูพักหนึ่งก่อนผมจะยังไม่เข้าไปอ่ะ ผมก็กลัวๆระวัดระแวงอยู่ไม่รู้ เนาะ ผมก็ กล้าๆกลัวๆนะไม่กล้าเข้าไปดูนะครับ ดูน้องเนี่ยเดินไม่ค่อยไหวแล้วนั่นแหละ ทำให้ผมเนี่ย ใจอ่อนอยากไปช่วยแต่ก็ต้องดูให้แน่ใจก่อน ว่าไม่มีอะไร เดี๋ยวนั่งดูก่อนแป๊บนึง
พี่ช่วยหนูด้วย
ยืนไม่ไหวแล้วนะ เขายืนไม่ไหว
พี่ช่วย
อ๋อทำไมไม่เรียกน้องมาช่วย
เข้าไปตรงไหนไม่รู้แล้ว พี่
ถอยก่อนทุกคน ถอย น้องเนี่ยคลานมาหาผม ต้องถอยก่อน มันก็ไม่รู้ทุกคน สองจิตสองใจนะ สองจิตสองใจนะ อยากจะช่วยอยู่นะครับ น้องมาช่วยแล้วทุกคน น้องมาช่วยแล้วนะ นี่มันน่าสงสารจริงๆ นะครับทุกคนเนี่ย ดูแล้วเนี่ยมันน่าสงสารจริงๆ นะ ทางนู้นแล้ว หยุดรอก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน เดี๋ยวพี่ไปช่วย ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะทุกคน น่าจะเป็นคนจริงๆ แล้วแหละนะ น่าจะเป็นคนจริงๆ นะครับ
พี่เรียกใครก็ได้มาช่วยหนูหน่อย
เออ เดี๋ยวพี่จะไปช่วย
น้องผม
เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มันใครวะ เฮ้ย ทำไม โอ้โห มัน เฮ้ย เฮ้ย โจรนี่วะ เฮ้ย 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 ปล่อย เฮ้ย ปล่อย ปล่อย เฮ้ย ปล่อย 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 เฮ้ย เดี๋ยวเอามือเฉาะมือแม่งเลย ปล่อย ปล่อย เฮ้ย ปล่อย เฮ้ย ปล่อย ปล่อย ตามมาหรือเปล่า อุ้ย ทุกคน เดี๋ยวก่อน เด็กสองคนนี่มันแสบมากๆ เลยทุกคน เล่นผมเหนื่อยเลย คือเขาหลอกล่อให้ผมเนี่ยเข้าไปนะ หลอกล่อให้ผมเนี่ยเข้าไปแล้ว เฮ้ย เสียงมาแล้ว เดี๋ยวไปก่อนทุกคน ตามมาหรือเปล่า ตามมาหรือเปล่า เฮ้ย ทุกคน ผมขอปิดกล้องตรงนี้เลย ไอ้เด็กสองคนนี่มันแสบมากๆ เลย เสียงมาแล้วเนี่ย เขาหลอกล่อให้ผมเนี่ยเดินตามไปนะ แล้วไม่รู้ว่ามีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะ เหมือนหลอกให้ผมเนี่ยเข้าไปแล้ว รอบทางไล่ข้างหลังนะ มากันเป็น 10 เลยนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้กี่คน แต่ผมเจออีกทีเนี่ย อยู่ข้างหลังผมนะ